ครับวันนี้ก็สวัสดีวันแม่แห่งชาตินะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิบสอง สิงหาคม วันนี้ก็เรียนมันจบมาครบอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งวัน แต่ในช่วงเทศกาล สิบสอง สิงหาในปีนี้นะครับ ไม่มีกิจกรรมใดๆที่จัดรวมหมู่คณะเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าปีนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกก็ระบาดหนักมาแล้ว ส่วนประเทศไทย ช่วงนี้ระบาดหนักมากนะครับ ติดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองหมื่นสองพัน กว่านะครับ ก็ New High New Season นะครับ New High Season เลยนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ ตั้งแต่เกิดเป็นประเทศไทยมาเลยก็ว่าได้นะครับ มีคนติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสองพัน กว่านะครับ กว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นกิจกรรมทุกอย่างเกี่ยวกับวันที่ สิบสอง สิงหา หรือว่าเกี่ยวกับวันแม่นะครับ งดทุกกิจกรรม ยกเว้น ลงนามถวายพระพรใน ในโทรศัพท์หรือว่าในแอปที่ของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อที่จะถวายพระพรเสด็จแม่นะครับ หรือว่าวันแม่นะครับ ทุกคนก็ได้แต่ลงนามถวายพระพรในในโทรศัพท์นะครับ ใน ในเพจต่างๆนะครับ เพจสมุทรปราการ เพจอะไรต่างๆ เขาก็ลงมากันนะครับ ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของประเทศไทยนะครับ หรือแม้แต่ชะตากรรมของตัวเราเองว่าจะอยู่ได้รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ หวั่นวิตกกันมากนะครับ เรียกว่าจนหลอนนะครับ เพราะว่าไอนิดไอหน่อยก็ ผวากันหมดแล้วนะครับตอนนี้ จะปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้หวัดหรืออะไรก็ จะกลัวกันจน จนผวานะครับมันก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีนะครับ คือหลอนกันมากๆ เป็นกัน ทุกตอกซอกซอยเลยนะครับ เสียชีวิตก็ วันนี้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนนะครับ ต่อวันเดียวนะครับก็ ก็น่ากลัวนะครับ โอ้โหนะครับเอาอีกทีนึงครับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนนะครับ นี่เฉพาะผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เสียชีวิตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ศพนะครับ มีผู้เสียชีวิต โอ้โห ก็จะขอจารึกบันทึก ประวัติศาสตร์ไว้ ครั้งหนึ่งนะครับว่าเรา ประเทศไทยเรา เกิดวิกฤต โรคระบาดหนักนะครับ ก็ทุกภาคส่วนก็ หาวิธีช่วย แก้ไขกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าอะไรต่างๆแม้แต่ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรต่างๆนะครับก็หากัน หาวิธีช่วยกันทุกวิถีทางนะครับ จนมีเกิดโรงพยาบาลสนามขึ้นมา เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะ บันทึก ไว้ใน ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นโรคเมื่อสมัยก่อนที่ พวกพวกเรายังไม่เกิดได้ข่าวว่าหรือว่าเขาลือกันว่า สมัยก่อนเป็นโรคฮา ที่มีประชาชนล้มตายกันมากนะครับ ตายกันเกลื่อนนะครับที่ที่มีชื่อวัด วัดท่าแรงวัดแรงคอยวัดอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าคนเผาศพไม่ทันก็ เอาศพไป ทิ้งนะครับมันเผาไม่ทันนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนอาจจะใช้กองฟอนหาฟืนหาอะไรมาเผาไม่ทันก็ต้อง ทิ้งไปนะครับเพราะว่าคนที่ไปทิ้งก็เราก็คงป่วยคงอะไรก็กลัวกันนะครับ ก็ แล้งก็มากินเมื่อก่อนสมัยก่อนครับ สมัยนี้ยังไม่ถึงขนาดว่าทิ้งศพนะครับ แต่มีคนตายในบ้านตายกลางถนนออกมา กลางในซอยนะครับ หลายที่นะครับ เพราะว่า อยู่ในบ้านก็ คงจะ อยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ คงจะ เดินออกมาจะไปโรงพยาบาลหรือหา คนช่วยหรือว่าออกมาขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ก็ ไม่ หมดแรงซะก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ ลงกล้ามเนื้อมั่งลงปอดมั่งนะครับ อันนี้ข่าวมาก็ ค่อนข้างจะ ไม่รู้จะหดหู่หรือว่าจะ อะไรกันนะครับ ก็ค่อนข้างแย่นะครับ ประเทศไทย ตอนนี้ยุคนี้นะครับ โอ้ย ก็ เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาที่ทุกทีก็ต้องออกไปเฉลิมฉลอง หรือว่าไป ถวายพระพรนะครับ ตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ในตรอกซอกซอย หรือว่าในที่ เทศบาล หรือว่าอบต.หรือทางอำเภอทางจังหวัดก็จัดกันนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็น ยัน ถวายพระพรตอนกลางคืนนะครับ ตอนเย็นตอน สิบเก้านาฬิกานะครับ ปีนี้ก็ ก็ อย่างที่พูดถึงนะครับ อยู่ในบ้านอย่างเดียว ออกไปไหนไม่ได้ ออกไปก็ เสี่ยงต่ออันตรายมากนะครับ ก็ ไม่ว่าภาครัฐหรือภาค เอกชนต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านนะครับ อย่าออกไป ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นนะครับ หาซื้อกับข้าวซื้ออะไร คน ที่รอเตียง รอคอยลง เตียงว่าง รอคอยรถมารับ ป่วยรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเตียงก็เต็ม รถก็ไม่ว่าง จอง เตียงจองคิว ก็เลยเกิด สถานที่พักคอย คอยโรงพยาบาลนะครับ ก็จัดกันทุก ตำบลทุกเทศบาลนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ ให้อยู่กลางทุ่งนาก็มีอะไรก็มีแล้วแต่สถานที่ที่เขา จะจัดไว้ให้ไกลผู้คนนะครับ ตามอัตภาพตาม ที่ความเป็นจริงที่จะทำได้นะครับ ดังนั้น วันนี้ก็ออกมา พูดให้พี่น้อง ที่จะชมคลิปนี้นะครับ ให้ระมัดระวังตัวให้มากที่สุดนะครับ ก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ขนาดศูนย์พักคอยนะครับ ต่างๆนะครับ ในเขต จังหวัดที่สีแดงเข้มนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วนะครับ ก็ เต็มก็เยอะนะครับสร้างไม่สร้างยังไม่เสร็จก็ มีเยอะแยะนะครับไอ้ที่เสร็จแล้วที่ไป ปรับปรุงสถานที่กับ โล่งกว้างหรือว่าสถานที่ที่พอจะปรับให้เป็นศูนย์พักคอยได้ ก็ได้ไม่เยอะเตียงนะครับก็ เต็มค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามัน ได้ ไม่ถึง ร้อยเตียงส่วนมากก็จะอยู่ประมาณร้อย สองร้อยหรือว่ายี่สิบ สามสิบแล้วแต่สถานที่ที่เขาจะหากันได้นะครับ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องทุกคนที่ชมคลิปนี้ก็ให้อยู่ กับบ้านอยู่ด้วยความระมัดระวัง ใครทำงานอยู่ที่บ้านได้ก็ทำนะครับ work from home กันไว้ ถ้าใครต้องมีความจำเป็นจะออกไปข้างนอกก็ ปิดจมูกให้มิดชิดป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดล้างมือล้างเจลอะไรต่างๆที่เขา แนะนำกันมาก็ให้ทุกคน ให้มีความระมัดระวัง มากที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึง เวลาที่จะผ่านพ้นไปสำหรับ โควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคน อยู่ด้วยความระมัดระวัง ให้มากที่สุด สถานที่เสี่ยงก็อย่าไป รักษาตัวรักษาสุขภาพ ตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีที่สุด ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า วันนี้ ขอบคุณมากๆโชคดีทุกคนหวังว่าทุกคนจะพ้นเราจะรอดไปด้วยกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ